อ่ะลงไปเลยลงไปเลยเออจะถ่ายคลิปไว้ด้วยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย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  น้องเขาน้องเขาทำเป็น <laughs> น้องเขาทำเป็น ไอผมน่ะทำไม่เป็น มันพอทำแล้วมันจะเป็นอย่างอื่น <laughs> นะเห็นไหมครับ น้องเขาทำเป็นอ่ะ เนี่ย เห็น เขาก็จะตะลูดลงไปนู่นแล้วครับซื้อกระสอบข้างบน กระสอบข้างบนเขามีขาย แต่คนสูงอายุห้ามทำนะครับสูงอายุห้ามทำต้องทำวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นอ่ะเขาเขาทำเป็น อ่าโอเคครับ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน เออ ท่าทางน่าจะน่าจะชันที่ลี่ที่ลี่ลงไปนี่แหละ นู่นนะครับนู่นนู่นนู่น ครับขอบคุณครับ นู่น น้องเขาทำเป็นครับน้องเขาทำเป็นแป๊บเดียว แป๊บเดียว แฮ่ สุดยอด อ่ะดูวิวทิวทัศน์อีกทีนึง จากมองจากมุมนี้นะครับเราจะเห็นวัดพระใหญ่ พระใหญ่ตรงนั้นก็ห้าร้อยขั้น คือถ้าห้าร้อยขั้นนี่ยัง เอาจริงๆนะสำหรับผมนี่สบายสบายเลย สบายสบายเลย แต่ถ้า เออ จุดในประเทศไทยเนี่ยผมก็ขึ้นมาเยอะแล้ว สูงสูงนี่ แม่ฮ่องสอน อะไรนะ หนึ่งพันสองร้อยโค้งอะไรผมจำไม่ได้นะก็ไปนะไปคนเดียวนี่แหละขับรถ ฟิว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 ตอนนั้นอายุยี่สิบกว่า ขับรถไปคนเดียวเลย สุดยอด ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับโอ้โหมันมันครับมันแท้ๆขอบคุณครับ